สวัสดีครับ วันนี้กลับมารีวิววิธีการติดตั้งครอบเครื่องครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ อี อาร์ นะครับ ติดตั้ง อี อาร์ สองพัน สิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ได้ทั้ง อี อาร์ แล้วก็ Ninja หกห้าศูนย์ นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นที่ลูกค้าจะติดตั้งนะครับ ให้ลูกค้าเอาวางทาบครับ ลูกค้าวางทาบเสร็จปุ๊บ ลูกค้าจะเห็นมีรูเล็กๆครับ ตัวนี้ให้ถอดน็อตนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ พอถอดน็อตทั้งหมด สาม ตัวที่เรามาร์กไว้นะครับ สีดำ แล้วก็เปิดตัวฝาปิดน้ำมันออกนะครับ ไม่นะ พอถอดน็อตสามตัวออกนะครับ แล้วก็ฝาปิดน้ำมันเอาออกนะครับ ก็จะมีแถบกาวอยู่ด้านในนะครับ เป็น สาม เอ็ม เพื่อ ยึดติดกับตัวชิ้นงานตัวข้างในนะครับ ก็ทำการแกะออกนะครับ อันนี้เราสาธิตให้ดูนะครับ เราจะไม่ได้แกะ เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ พอเสร็จนะครับ ก็ใส่น็อตเข้าไป ตามตัว พอเสร็จนะครับ ก็ใส่ ฝาปิดน้ำมันไปที่เดิมครับ ก็ใช้คีมหมุนได้เลยนะครับ บิดไปเรื่อยๆครับ จนแน่น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างครับ อันนี้เรามาติดข้างซ้ายกันครับ ข้างขวาเราติดเสร็จเรียบร้อย เรามาดูข้างซ้าย ข้างซ้ายก็เหมือนข้างขวาเลยครับ ให้ครอบไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะถอดน็อต เราก็จะเห็นรูกว้างๆ เราไม่ต้องถอดนะครับ ถอดที่เป็นรูเล็กๆ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ ข้างซ้ายจะสี่ตัวนะครับ ส่วนข้างซ้ายจะไม่มีกาวนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้ยึดน็อตลงไปได้เลย แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป ใส่เสร็จก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับรถ อี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ อาร์ เอ็น นะครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ ขอบคุณครับ